ก็ไม่เคยเห็นเด็ก แสดงได้น่ารักมากเลยค่ะ นะคะกล้าแสดงออกมากเลยแล้วตอนนี้กรรมการอยู่ในดวงใจคนนี้ นอกจากกล้าแสดงออก เต้นได้รับใจมากเลยจะให้ รางวัลพิเศษ นะคะ พอรับเสร็จแล้วกลับมานี่นะลูก เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าที่นั่น
อ่าหันหน้ามานี้โดเรมอนโดเรมอนหันหน้ามาก่อนเดี๋ยวยืนหันหน้ามา
อ่า อันนี้อันนี้พัดลมพิเศษเลยลูก
อ่าหันหน้ามาโดเรมอนเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้ามาตรงนี้หน่อย
แต่ก่อนจะรับไปทั้งหมดเต้นอีกทีนึงอ่าเห็นตอนนี้ตับเป็นตับเป็นตับ
ไทเลิศครับ
ชื่อเล่นว่าไงคะ
ชื่อตีครับ
อะไรนะคะ
ชื่อตีน้อยครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อตีน้อยครับ
ชื่อตีน้อยแล้วตีใหญ่อยู่ตรงไหนอะคะ แล้วตีใหญ่อยู่ตรงไหนอะคะ มีแต่ตีน้อยคนเดียวเหรอคะ หนูอนุบาลเรียนอนุบาลอะไรคะ
อนุบาลสอง
ครูประจำชั้นชื่ออะไรครับ